สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับครูจ๋าในวิชาการงานอาชีพค่ะ วันนี้นะคะเรียนออนไลน์นะคะ เราจะเรียนในเรื่องของหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ค่ะ หนูดูแลต้นไม้ เป้าหมายในการเรียนรู้นะคะ บอกวิธีการดูแลต้นไม้ ใช้อุปกรณ์ในการดูแลต้นไม้ได้ถูกต้องและปลอดภัย ตั้งใจดู ก่อนอื่นนะคะ ที่นักเรียนจะไปดูแลต้นไม้ นักเรียนจำเป็นจะต้องรู้จักอุปกรณ์การดูแลต้นไม้ก่อนค่ะ นักเรียนพอจะทราบไหมว่า อุปกรณ์ที่ใช้ในการดูแลต้นไม้นั้นมีอะไรบ้าง ไหนลองตอบครูดูสิคะ ใครตอบได้บ้าง อ่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อุปกรณ์ในการดูแลต้นไม้นะคะ ได้แก่บัวรดน้ำ รดน้ำต้นไม้ขนาดเล็ก สายยางรดน้ำ ใช้สำหรับรดน้ำต้นไม้ขนาดใหญ่ กระบอกฉีดน้ำ ใช้สำหรับรดน้ำต้นไม้ขนาดเล็กมากค่ะ อย่างเช่นต้นกระบองเพชร อย่างนี้เป็นต้นนะคะ กรรไกรตัดกิ่ง ตัดแต่งกิ่งไม้ให้สวยงาม กรรไกรตัดหญ้า ใช้ตัดหญ้าหรือตัดแต่งต้นไม้ที่มีลักษณะเป็นพุ่มนั่นเอง มีดดายหญ้า ใช้ดายหญ้า ตัดแต่งกิ่งค่ะ อุปกรณ์ที่คุณครูกล่าวมานี้นะคะ อ่ะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้งานเกี่ยวกับ พืชนั่นเองค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการดูแลต้นไม้ต่อมานะคะ ส้มพรวน ใช้สำหรับพรวนดิน ช้อนปลูก ขุดดิน ตักปุ๋ย เสียม ขุดดิน ตักปุ๋ย จอบถาก ใช้ถากหญ้า พรวนดิน หรือย่อยดินค่ะ จอบขุด ขุดดิน พลั่วผสม ใช้ผสมดินหรือปุ๋ย พลั่วตัก ใช้ตักดิน ปุ๋ย หรือทรายก็ได้ค่ะ ปุ้งกี ใส่ดิน ใส่วัชพืช อุปกรณ์ที่กล่าวมานี้เป็นอุปกรณ์ใช้สำหรับงานดินนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ อุปกรณ์ที่ใช้ดูแลต้นไม้นะคะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นสองประเภทนั่นเอง ก็คืออุปกรณ์ที่ใช้งานกับพืช และอุปกรณ์ที่ใช้งานกับดินนะคะ แล้วอุปกรณ์แต่ละประเภทนะคะ ก็ใช้งานที่แตกต่างกันออกไป หากนักเรียนนะคะจะเลือกใช้อุปกรณ์ อ่าไม่ว่าจะเป็นใช้งานกับพืชหรือใช้งานกับดินนะคะ ให้นักเรียนใช้ให้เหมาะสมกับการใช้งานนะคะ และคำนึงถึงความปลอดภัยนะคะ ไม่ใช้เองโดยพลการนะคะ ให้อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวครูจ๋าต้องขอลาไปก่อน จบวิดีโอนี้แล้วให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดให้ครูจ๋าด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปสำหรับวันนี้ครูจ๋าขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย